Wo Long Fallen Dynasty บอสตัวที่สอง ลิงอะไรทำไมตัวมันใหญ่จังเผลอแป๊บเดียวโดนมันตบจนตาย แต่เอาจริงๆแล้วบอสตัวที่สองเนี่ยง่ายกว่าตัวแรกเยอะเลยนะครับตัวเกมมันก็บอกอยู่แล้วว่าให้พยายามลดเกจสปิริตของเจ้าลิงตัวนี้ โดยทำการโจมตีหนักหรือปัดการโจมตีหรือที่เรียกว่า parry นั่นเอง เท่านี้ก็ easy kill ได้ไม่ยากแล้วมาดูกันครับ เลือกใช้อาวุธใหม่ที่ได้มาจากโจรโพกผ้าเหลืองนะครับเป็นค้อนของมันนั่นเองตั้งรับอย่างเดียวรอการโจมตีสีแดงปัดแล้วก็เข้าไปซ้ำเลยครับให้เกจสปิริตมันหมดนะ เรียบร้อยเข้าไปซ้ำอีกที ทุบหัว ได้สักสองที แล้วก็ป้องกันไว้ครับรอจังหวะ parry โอ้เกือบลืมไปเลยว่ามีท่านจูล่งมาช่วยสู้ด้วยนะครับ มันหันไปตีท่านจูล่งแล้วก็ช่วยตีจากข้างหลังก็ได้นะ แต่ไม่ค่อยจะได้ผลครับรอ parry ดีกว่านะ มันมาแล้ว พยายามปัดให้ได้ ถ้าปัดได้สำเร็จเนี่ยเกจสปิริตของเราจะไม่ลดนะ เทคนิคคือกดป้องกันค้างไว้เลยครับ แล้วกด parry ตรงจังหวะ ถ้าเกิด parry พลาดเนี่ยก็ยังป้องกันไว้ได้นะ สีแดงมาแล้วปัด แล้วก็ซ้ำไปให้เกจสปิริตมันหมดหมดเข้าไปเต็มหน้าลงไปกองก็ซ้ำอีกทีทุบหัว ซ้ำอีกที เจ็บปวดเหลือเกิน ตั้งการค้างไว้ครับ parry parry แดงมาแล้วปัด ได้เวลาสังหารเข้าไปซ้ำโจมตีหนักเอี้ยงเรียบร้อย ทุบหัว เรียบร้อยครับบอสตัวแรกยังยากกว่าอีกนะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสามารถผ่านบอสตัวแรกได้เนี่ยเจ้าลิงยักษ์ตัวนี้ก็ไม่น่ายากอะนะ พยายามเข้าครับสู้ๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกสวัสดีครับ ใจเย็นๆตาหน้าผ่านแน่